ງ ເອົາ
ຈັ່ງໃດເຖົ້າເອີຍ ເຖົ້າດອ ງ
ອ້ າ ວ ອັນຢູ່ໃສເງິນເศร้าเงินเจ้างานที่ว่าคือบ่แตงคือว่ามีกี่ดี คือนอนนี่อีอันเท
โอ้ย เจ้าอย่าเว้าจังสั้นเฒ่ามันแนมไปได้เฒ่าดอง
เอาคนก็จะเห็นหน้าลูกไผ่ตัวเนาะ เออ อันว่าจังไหนก็พ่อดองนี่คือพ่อเวอร์เพ่เว่คือคนหลงป่าแต่หาเนี่ย
เฒ่า
ฮะ
เจ้าเว้ากับอันแม่ดองมึงก่อนดูจักบาทหนึ่งไปกะสิมีแห้งดอกเอ้ย
ข่อยก็บ่สนัดปานใดแล้วบ่ทอสองดองเจ้าเองนี่เว้ากันสิดีกว่าเพราะว่าข่อยก็เป็นผู้ชายมันก็คนละหน้าที่ซะเด้ ข่อยมีหน้าที่ไปเบิ่งของกินของอยู่พุ่น ຮັບແຂກຮັບຄົນ ເຈົ້າກໍມີໜ້າທີ່ຈັດແຈງทางนี้ຮັບແມ່ ດອງ
โอ้ย เอาใดก็เอาแล้วเว้ย เป็นไหนก็เป็นกันแล้ว น้องเอ้ย เฒ่าเจ้าสิไปใส่เฒ่า
เอา น้องเป็นจังคือสิแปลกๆยุบมัดยุบมิ้นแล้วเป็นจังไหนกันเดี๋ยวนี้ว่าคักๆมันกันน่ะ
เดี๋ยวนี้อีคำลา มันได้หนีไปน้ำลาบอกท้องสาไก่ห่างแล้วเด้
ว่าจังไหนก็ดองว่าจังไหนก็โอ้ยแกขี้หูก่อนจะหน่อย ว่าจังไหนก็ดอง
อีคำมกมันในตอนน้ำลาบักท้องสาได้ไก่ห่าง มันบ่อยู่สืบทาง เอาผัวสอนอยู่ซ่อนซ้ำ
ลูกสาวเจ้าแล่นน้ำผู้บ่าวว่าติ
มันไปน้ำหมักที่ท้องสาตั้งแต่
ว้าว
เป็นหยังล่ะเดี๋ยวนี้
ป้าที่โถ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  เฮ้อ สมสร้างเป็นแท้ เจ้าน่ะลืมคำมั่นสัญญากันแต่ปากก่อนมาตีมาตีเออ
บ่ บ่ ว้าวบ่อีหยังกับ
เออ
ข่อยบ่ได้ลืมคำมั่นสัญญากันตั้งแต่เก่าเท่าเอ้ย เจ้าอย่าว่าจังสั่นใจข่อยมันสั่นสายนะเด้
บ่ลืมคำมั่นลูกสาวเลยนะผู้บ่าวให้จะให้กินฮะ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  ฮะ คือเอาไว้บ่อยู่ลูกสาวนะเขาว่าบ่ลืมคำมั่นสัญญากันแต่ข้าก่อน
เจ้า
เจ้านี่บอกคอยนี่ว่ามันมาหมายไว้ว่าเห็นแกดิ้นแกคำสักทีนี่ฮะฮะฮะ
เจ้าสิให้ข่อยผูกขาผูกแขนไป คือนกคือหนูมันก็ผูกบ่ได้แหละเนาะเท่าดอก ค่อยๆเว้าค่อยๆจากันมันสิบ่ม่วนกว่าดี
แม่นแม่นพวกลูกชายข่อย คนพ่อหน้าพ่อตาหั่งมีสีสูงเงินคำกำแกก็บ่อื่นบ่อยาก
เอาพอเข้ามา
เฮ็ดจังไหนจะมาให้ลูก สาวแล่นนำผู้บ่าวไปได้นี่ฮะ
ข่อยบ่ได้ให้มันแล่นนำมันย่างไป
ว้าย
เทวาเอ้ย
เอาจังสีเป็นหยังเฒ่า
ว่าจังไหนล่ะลูกสมันหน้าแตกหน้าแตนแท้วะนี่
ข่อยนี่คิดว่าในเมื่อว่าไอ้คำ
เฮ็ดจังไหน หมู่ข่อยบักหลายคนหนึ่งเขาสิมางานดองข่อยมื้อนี้มันบ่แม่นของเล่นได้แม่ข่อยใส่บัตรเชิญคักแม่
ในเมื่อว่าคำมุกบ่อยู่จังซี่นี่นะ
บัดมาฮอดแล้วเจ้าสาวหนีโอ้ ย
ก็ยังคำม่อนนั่นดี
สาวแม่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 ใส่เจ้าบอกว่าเจ้าสิจัดแต่งแปลงเฮ็ดสมพ่อข่อยบ่เห็นผ้าควัน ข่อยมาเห็นตั้งแต่ผ้าแอดแลดอยู่นี่มันเป็นผ้าอีหยังล่ะบัดนี้
เทพลา ฟังมันดาสิเบาต่อก่อนลูกหลาเอ้ยเจ้าอย่าสุฟ้าวใจฮ้อน ใจเย็นๆไว้คือน้ำลวกไก่ลูกหลา เอาจังสีสาท่านเจ้าย่านขายหน้าขายตาอีแม่กะบ่ว่าจังใดดอกลูกเดี๋ยวนี้ยังนั่งหลาคำม่อนผู้เป็นพี่นั่นเด้
เอาจากไหน ว้า เสียแต่งกับคนผู้บ่มักมันสิเป็นได้สมออีแม่บ่เอาดอกบ่เอาบ่เอา
เทวา
นี่ฟังข่อยเว้าก่อนดอง ลูกสาวเจ้าหนีผู้ลูกชายข่อยฮักข่อยแพงข่อยสิหวังแต่งหวังแปลงไปเป็นลูกไผ่เลี้ยงย่าเลี้ยงปู่นี่ มันก็หนีไปนำผู้บ่าวแล้ว เจ้าสิยังลูกสาวเจ้าคนใหญ่ลูกชายข่อยมันบ่มักแข่ข่อยเอาได้จังได ฮะ
ดองเอ้ยดอง เอาไปแล้วเงาใครติดกันมันก็มากันเองดอกคอยว่านั่นใครกลัวเจ้าเสียให้ลูกเจ้าเอาหนาไปไว้บอนใหม่ให้มันติดไว้บอนเก่ามันข้างชี้ย้อนย้อนจังสีมันก็ดีแล้วคอยว่า
โอ้ย อันนี้นะไม่ใช่เอ้ย คนปากเกี้ยงเว้าดี เล่าม่วน มันก็เว้าได้ที่เจ้ามันเป็นผู้เสียหายกูจะได้ตีปากดองอยู่หรอกมื้อนี้
เอาจังไหนดีแม่ฮะ
เทวา
ให้แม่เว้าซะลูก เอาจังสี่ซะลูกกำขี้ดีกว่ากำตด ถึงว่าลูกสาวหล่าเขาสิหนีมันก็ยังมีลูกสาวกก ลูกสาวกกกระมูลขอนขึ้นขันลูกจังไหนก็ตัดสินใจรับหูรับตาเอาลูก มันจังบ่เสียทรัพย์สินสมบัติ เอาลูกเอา คาดหมายเราว่าเท่าไหร่ก่อน แม่นนี่น้อง เรื่องนี้ลูกชายข่อยมันก็ตกลงปลงใจเอาแล้วเพื่อเอาหน้าเอาตาพ่อแม่ไว้ จะอายบ้านอายเมืองเพิ่น
เอาละสิ
ค่าดองคาดหมายกับลูกสาวหลาว่า20 ล้าน คันเอาลูกสาวกกนี่5 ล้าน
หาติ
5 ล้าน สมควร
หาก็เอาเนาะเท่าเนาะ ຄັນມັນເປັນຈັ່ງຊີ້ແມ່ຊິເອີ້ນຄຳມອນອອກມາເດີລູກຫຼາເດີ ເທວາລາລູກເຂີຍແມ່
ເອົາ ຄັນວ່າ5 ລ້ານຊິເອົາ ເພາະວ່າເຈົ້ານີ້ຜົວເອົາຂອງຂ້ອຍໄປຫຼາຍແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກຂາຍໜ້າໃຫ້ຜົວເຈົ້າໄດ້ຍິນຊື່ໆດອກ.
ຮະ?
ຄັນເຈົ້າຊິເອົາໃຫ້ 5 ລ້ານລະຄືເອົາຟ້າວເອົາມາດຽວນີ້.
ໂອ້ຍລູກ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງມາຂາຍແມ່ຕອນນີ້ດອກ. ມື້ອື່ນເຈົ້າຈັ່ງຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດດາວເຮືອງກໍໄດ້. ຄຳມອນເອີຍ
ຢູ່ໃສລະຄຳມອນ? ເອົາມາ ເບິ່ງໜ້າກ່ອນ ມັນເປັນຕາເອົາໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ຍ ມັນກໍໄດ້ລະເນາະ.
ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້. ຄຳມອນເອີຍ
ວ່າຈັ່ງໃດແມ່?
ໃຫ້ນາງເອົາຜົວສອນນອນຮຽງສອງເປັນຄູ່ ແທນຜູ້ນ້ອງຜູ້ນີ້ຫາຍຫ່າງໄກ ໃຫ້ເອົາໃຈແມ່ນີ້ ອີ່ຕົນແມ່ພະມານດາຜູ້ລ້ຽງເຈົ້າມາພາເຈົ້າໃຫຍ່ລູກເອີຍ ຄັນບໍ່ເອົາໜ້າແມ່ໄວ້ ຕາຍຖິ້ມກໍບໍ່ຍັງລະໄດ໋ແມ່ນີ້.
ເອົາ ຈັ່ງໃດແມ່? ເພິ່ນຊິມັກລູກຢູ່ບໍ່ຊັ້ນ?
ໂອ້ຍ ລູກຫຼ້າ ເອົາກັນໄປມັນກໍມັກກັນເອງດອກ ຢູ່ນອນນຳກັນເຮືອໃຄມັນຕິດກັນ ຕັ້ງແຕ່ກູກັບພໍ່ມຶງຍັງບໍ່ໄດ້ມັກກັນພໍ 3 ບາດດອກ ເອົາກັນໄປກໍຍັງມັກກັນ.
ສະແດງວ່າເຖົ້ານີ້ບໍ່ໄດ້ມັກກັນກັບຜົວເພິ່ນນີ້ ສົງໄສໄດ້ຕອນເມົາເຫຼົ້າ.
ໂອ້ຍເນາະ ຊ່າງເປັນຫຼາຍ ເອົາແຕ່ຄວາມຈິງມາເວົ້າ.
ແນ່
ຫຍັບມາລູກ ຫຍັບມາ ຈັ່ງຊີ້ກໍເອົາເນາະດອງເນາະ.
ໃສລະ ໃຫ້ເບິ່ງນະ. ໂອ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ກໍຫາຊັນນະສູດເບິ່ງກ່ອນນະ. <laughs> ອາທິໂທ ບູຍ ໜ່ວຍການດີ
<laughs>
ຄືຊິນ່ວມກວ່າອີຜູ້ມັນແລ່ນນຳຜູ້ບ່າວຢູ່ດອກເວີຍ.
ເປັນຕາຄືຢູ່ບໍ່ອ້າຍ?
ຄືຢູ່ດອກນາງເອີຍ ໄດ້ຢູ່ດອກຄືນລະສອງເທື່ອ. ເອົາ ເອົາແມ່ ເອົາ ຕົກລົງເອົາ 5 ລ້ານ ດີກວ່າບໍ່ໄດ້ພໍກີບ ກໍດີກວ່າບໍ່ໄດ້ພໍອັນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່າດອງສະມາ
ລູກຫຼານເອີຍ ເທວາ ເລື່ອງເຈົ້າບໍ່ມັກບໍ່ຮັກກໍອົດສາເອົາເດີລູກເດີ. ເອົາກັນແລ້ວໄຄເຫື່ອໃດຕິດ ຮັກບໍ່ເຊົາພໍ່ ຮັກບໍ່ຊັງພໍ່ມິດກະຢູ່ນຳຈົນເຖົ້າ ຄືກັນກັບເຖົ້າດອງນະເວົ້ານັ້ນລະ.
ແມ່ນບໍ່ແມ່? ຄັນຈັ່ງຊັ້ນກໍຊິສົດ ອົດສາເອົາຊະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ທັນຮອດແຈ້ງ ແພງ
ຈັ່ງຊີ້ລູກ ເມຍເປັນຊ້າງເທົ້າຫຼັງເດີລູກເດີ ຜົວເປັນຊ້າງເທົ້າໜ້າ ຖືກະບອງຍອດທອງ ແໝ ກະບອງຍອດເພັດ.
ຕັ້ງແຕ່ພໍແຮງແລ້ວຍັງຊິມາໃຫ້ຂ້ອຍເປັນຊ້າງຢູ່ຕິ?
ເອົ້າ ຄຳສຸພາສິດ.
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່?
ຄຳແມ່ສັ່ງແມ່ສອນສະຕຸລູກຫຼານ.
ໂອ້ ກະວ່າແລ້ວວ່າມັນຊິໃຫ້ຂ້ອຍໄປເປັນຊ້າງເວີຍ.
ເຮີ້ຍ
ໂອ້ຍ
ເອົາຈັ່ງຊີ້ສາ ເຖົ້າດອງຂ້ອຍວ່າ ຄັນມັນເປັນຈັ່ງຊີ້ ເອົາກັນແລ້ວ ບໍ່ຫາຕັ້ງແຕ່ໝໍສູດໝໍພອນໝໍຫຍັງດອກ ມັນຍາກມັນຊ້າ ຂ້ອຍວ່າໂຈມກັນເຂົ້າຫ້ອງໂລດສຳບາຍ.
ມັນກະແມ່ນຕົວະເຖົ້ານີ້ ຊິໄປຫາຕາຍຫາສະແຕກອີ່ຫຍັງໝໍພອນ ຈັ່ງໃດມາກະບັງເອົາເງິນໃສ່ຄ້າຍອີກ
ນັ້ນ
ເສຍໄປອີກ.
ສາມພອນກະສູດຄວາມເກົ່າ ສີ່ພອນກະສູດຄວາມເກົ່າ ຜູ້ໜຶ່ງກະສູດຄວາມເກົ່າ ແມ່ນ ແມ່ງສູດແລ້ວຈັ່ງໃດມັນກະຈັ່ງຊັ້ນນຳກັນແລ້ວ ກະຟ້າວໂຈມກັນເຂົ້າໄປຫ້ອງໂລດສາລູກຫຼ້າ ອີແມ່ທູນຫົວ.
ເທົ່ານີ້ ຄັນວ່າເວົ້າ ໂອ້ຍ ພໍ່ອອກກັນແມ່ນ ລູກຊາຍເຮົາກັບລູກສາວເຈົ້າ ກໍຖືວ່າໄດ້ຕົກລົງກັນຈັກແລ້ວ ເຮົາຟ້າວໜີ ໜີເທົ່ານີ້
ສາວແມ່
ຟ້າວໄປຫາໂອກາດໃຫ້ລູກເຮົາສະຕົວເທົ່ານີ້.
ແມ່ຢຸດ ເບກ
ອີດ
ເຈົ້າຊິໜີຈາກຂ້ອຍໄດ້ຈັ່ງໃດ? ມື້ນີ້ງານວິວາມົງຄຸນ ເຈົ້າຕ້ອງພາຂ້ອຍມ່ວນ 100% ມັນກໍຕ້ອງໄດ້ພາລູກພາເຕົ້າຟ້ອນລຳວົງສາມັກຄີຈັກບາດ. ເຫັນຂ້ອຍເອົາເມຍເທື່ອໃດ ຖືໄປ ຂ້ອຍເຮັດກັນໂລດເວີຍ ກໍໃຫ້ຄ່ຳໃຫ້ມືດແດ່ເຖາະ. ໂອ້ຍ ລົດຊິບໍ່ໃຫ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເນາະ ເຖົ້ານີ້ກໍໄດ້. ບໍ່ຕ້ອງເວົ້າດອກ ມາ.
ເອົາອີຫຼ້າ ເອົາເພັດພອຍໄປເກັບລູກ.
ແມ່ ຢ່າຊິຂີ້ຄ້ານປານນັ້ນ. ເບິ່ງຕິພຸ້ນນະ ລູກໃພ້ລູກເຂີຍເບິ່ງຄໍໂກ່ງໝົດລະພຸ້ນ. ເຂົາຢາກຟ້ອນແຕ່ດົນລະ. ເອົາໄວ້ໃຫ້ເຂົາເສບກ່ອນ. ໂອ້ຍ ເອົາແຮງລູກຊາຍຫຼ້າ.
ໂອ້ຍ ໄປກໍບໍ່ລອດເນາະແມ່ເນາະ. ເຂົາບໍ່ໃຫ້ໄປຈ້ອຍ. ມ່ວນສຽງສອງອ່ອນອີສີສຽງເສົ້າ ກ່ອມຄົນເຫງົາ ຟັງຄຳໃດໃຈຄິດເຖິງ ໜຸ່ມໃດໜໍ ສັງສີຊໍ ມາເຜົາເພີ ໃຄຄົນໜຶ່ງໄດ້ລົງມົນ ຄົນສີຊໍ. ເອົ້າ ມ່ວນນຳກັນເດີອ້າຍເດີ ບັດນີ້ເດີ ເອົາ ຟ້ອນອ້າຍຟ້ອນ.
ຕັ້ງໃຈພຽນຮຽນ ຢ້ານບໍ່ເປັນອັນກິນລະຫວ່າງນຳຊໍອາຍ ມົນມັດໃຈລະອ່ອນອີອ່ອນ ເປັນຕາອ່ອນຊອນລະອ່ອນອີອ່ອນອີ ສັບສາຍຫຼາຍຫາວແຕ່ລະປີ ສັບສາຍຜູ້ຫຼາຍຫາວແຕ່ລະປີ ຈັ່ງແມ່ນເຈົ້າສີລະບານດີແທ້ນໍ ຊໍເອີຍ ຍາມໄດ້ຍິນສຽງເຈົ້າ ຢາກແດ່ຢາກເອົາເມືອເປັນເຈົ້າຂອງແທ້ລະນໍ ເອົາຄົນສີເມືອເປັນເຂີຍອີພໍ່ ເອົາຄົນສີເມືອເປັນເຂີຍອີພໍ່ ເມື່ອໃບອ່ອນອໍລະອີຊໍກ່ອມນອນ ສຽງຊໍລະຍາມນອນຍັງນັ່ງ ສຽງຊໍລະຍາມນອນຍັງນັ່ງ ມາເປັນຫຼັກຖານບັນລັງອ້າຍບໍ່ສີ ມອບໃຫ້ພີ່ສີສົ່ງຕາມລົມສົ່ງຫົວໃຈຄົນລໍ ສົ່ງຊໍ ສົ່ງຊໍນ້ອງເສຍ ຂອບໃຈເດີ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ ຖືກເລກ 800 ລ້ານເດີ.
ละเมอเอิ้นเก่าแต่เมียหายเมื่อคำบ่อาจห้ามใจพี่เศร้าคิดหูว่าเฮาทำผิดแต่ก็บ่มีอะไร วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมาน ยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ เป็นจังไหนถือว่าเป็นเมียอ้าย เป็นจังไหนถือว่าเป็นเมียอ้าย บ่หมายบ้านปากปล่อยโอตเนอผู้น้อยเฮ็ดให้อ้ายแน่นอนพี่ ก็รอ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 พี่ ก็รอถ้าจอบลอยลงบ้าน คิดถึงตาหวาน ทุกแลงเศร้า.